ทุกคนมาใครที่ไม่ชอบมูฟังทางนี้นะคะวันนี้ครูจะบอกเคล็ดลับค่ะไม่มูก็รวยได้อ่าต้องทำยังไงคะไม่มูก็รวยได้ค่ะทุกคนฟังให้ดี วันนี้นะคะคุณไปดูค่ะที่บ้านของคุณอะ คุณมีแหวนไหมเออไม่มูนะอันนี้ไม่มูนะเพราะเราใส่แหวนอยู่แล้วค่ะให้คุณหาแหวนนะคะที่คุณมีที่คุณมีอยู่มีอยู่ในตู้เก็บไว้หรือว่าใส่อยู่ประจำอยู่แล้วทุกคนฟังนะถ้าคุณใส่แหวนนิ้วกลาง แต่ต้องใส่ทุกวัน ฟังให้ดีนะคะ ชีวิตจะพลิกจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีเพราะพลังอำนาจนิ้วกลางทุกคนฟังนะไม่ได้ไม่ได้แบบหยาบนะคะนิ้วกลางก็นิ้วเราอะค่ะทุกคนนิ้วกลางมันเป็นนิ้วที่ยังไงมันก็ยาวที่สุดมันเป็นนิ้วผู้นำมันเป็นนิ้วทรงพลังมันเป็นนิ้วเรียกทรัพย์ ใครก็ตามมีแหวนอะไรก็ช่างค่ะ มือไหนก็ได้ค่ะมือขวามือซ้ายแล้วแต่เลยนะคะขอให้เป็นนิ้วกลางให้เอาแหวนที่คุณมีมาใส่นิ้วกลางไม่ได้มูนะคะเพราะเขาเป็นเครื่องประดับ นะสำหรับคนไม่ชอบมูแต่ครูก็เชื่อว่าคุณมีแหวนอยู่แล้วนะคะคุณมีแหวนอยู่แล้วค่ะคุณใส่แหวนอยู่แล้วแค่คุณเลือกเฉยๆค่ะว่าคุณจะใส่แหวนนิ้วไหน นะคะอ่าใครที่ใส่อยู่แล้วนะคะทุกคนฟังให้ดีนะคนที่ใส่แหวน นิ้วกลาง ช่วงที่คุณใส่ ทุกคนเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าให้นวดนิ้วให้นวดอะไรประมาณนี้ค่ะจริงๆแล้วนิ้วเราอะค่ะมีพลังงานทั้งนิ้วทั้งฝ่ามือทุกอย่างมีพลังงานเขาสามารถทำให้เราแข็งแรงได้นะคะต่างๆเหล่านี้แต่พลังงานอีกด้านหนึ่งอะค่ะเขาบอกว่ามืออะค่ะเป็นมือที่มีพระคุณกับพวกเราทำมาหากินเป็นมือที่ เราอะค่ะจับของเข้าปากนะคะใครที่ใส่แหวนนิ้วกลางแต่ใส่ทุกต้องใส่ทุกวันนะคะวงเล็บไว้ด้วยนะคือใส่ให้บ่อยที่สุดในหนึ่งปีอาจจะลืมใส่แค่วันสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องมีความประสงค์ว่าจะต้องใส่ตลอดนะคะตอนอาบน้ำก็ถอดตอนอะไรก็ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าให้สังเกตนะคะชีวิตเราอะค่ะจะดีขึ้นไม่ว่าด้านไหนก็ตามให้สังเกตบางทีมันจะดีด้านนี้ด้านการงานบางทีมันดีด้านการเงินด้านโชคลาภด้านครอบครัวด้านอะไรแบบนี้ด้านสุขภาพทุกคนมันจะดีเพราะว่านิ้วกลางอะค่ะบ่งบอกถึงความโชคดีเพราะมันยาวที่สุดมันเป็นนิ้วผู้นำถ้าเรานำแหวนมาใส่นิ้วกลางบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำความโชคดีการนำพาสิ่งที่ดีโชคลาภนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ใช่เรื่องมูนะคะนี่คือเรื่องจริงครูบอกเลยว่าคือเรื่องจริงเพราะเรามีแหวนกันอยู่แล้วเรามีเครื่องประดับอยู่แล้วแต่เราแค่เลือกใส่นิ้วที่มันถูกต้องเห็นไหมแค่นั้นเองค่ะ อ่ะสองค่ะนิ้วชี้ สมมุติว่าครูหนูไม่มีแหวนที่มาใส่เอ่อนิ้วกลางนิ้วนางอะไรยิ่งนิ้วนางหนูยิ่งไม่มีอะไรแบบนี้นะคะเออ ใส่ตลอดเหมือนกันค่ะใช่ไหมทุกคนสังเกตชีวิตตัวเองนะถ้าครูไม่พูดคุณก็จะไม่สังเกตแต่ถ้าครูพูดคุณลองสังเกตนะว่าเฮ้ยเงินคุณเพิ่มไหมงานคุณดีขึ้นขึ้นไหมคุณได้ขยับตำแหน่งไหมหรือคุณมีลูกน้องเพิ่มไหมหรือคุณมีทีมงานเพิ่มไหมหรือคุณมียอดขายเพิ่มไหมให้คุณสังเกตเพราะใส่นิ้วกลางตลอดพลังงานนะคะมันจะนำนะคะมันจะนำมันจะนำเราไปในความสำเร็จ นิ้วชี้นะคะบ่งบอกถึงการที่เราอ่ะได้ดั่งใจทุกคนไม่ใช่แบบเฮ้ยชี้คนนั้นชี้คนนี้ต้องทำอย่างฉันไม่ใช่นะคะทุกคนเข้าใจผิดนะนิ้วชี้นะคะทุกคนเป็นนิ้วที่ได้ดั่งใจฟังนะคะสมมุติว่าเราอะค่ะตั้งเป้าว่าเราอะปีนี้ขอสักล้านนึงสมมุตินะคะนิ้วเนี้ยจะเป็นนิ้วที่เหมือนเราเสกอะค่ะได้ดั่งใจนะคะเพราะฉะนั้นนิ้วชี้จะเป็นนิ้วที่บ่งบอกว่าได้ดั่งใจนะคะชีวิตจะดีขึ้นทุกคนการงานการเงินความรักด้านใดด้านหนึ่งหรือหลายๆด้านนะคะให้เราสังเกตหาเอาเองนะว่าจริงไหมว่าเออเฮ้ยเราก็เพิ่งมาสังเกตเฮ้ยมันดีขึ้นเอ้ยมันได้ตำแหน่งสูงขึ้นเฮ้ยมันมีลูกน้องมากขึ้นเฮ้ยงานมันดีขึ้นเฮ้ยสุขภาพดีขึ้นหรืออะไรก็ตามแต่จะบอกว่านิ้วชี้นะคะทุกคนจะบ่งบอกถึงความง่ายนะคะสำเร็จง่ายได้มาแบบง่ายๆสมดั่งใจสมหวังเพราะฉะนั้นการใส่การใส่แหวนนะคะไม่ได้เอาแหวนมาโชว์นะทุกคนเพราะครูใส่แบบนี้มาตลอดนะใครที่เห็นครูถ้าโชว์โชว์วงอื่นค่ะเพราะอันนี้ใส่ตลอดจนเพชรมันหมองแล้วทุกคน <laughs> เพชรหมองแล้วเดี๋ยวต้องหาอะไรมาเช็ดเพชรซะหน่อยมันมันไม่กระทุ้งกระทุ้งตาเลยอะนะคะเออการใส่แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะสองนิ้วเขาบอกว่าเราจะสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆใส่ถูกนิ้วชีวิตเปลี่ยนทุกคนแหวนใส่ถูกใส่ถูกนิ้วชีวิตเปลี่ยนนะคะแล้วมันไม่เปลี่ยนในทันทีนะคะเพราะมันเป็นพลังงานมันจะเปลี่ยนประมาณแบบต้องใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมันเป็นพลังงานแล้วจะดีไหมคะที่เรามีน้ำหอมสำหรับคนที่ชอบมูนะคะหลังจากใส่แหวนแล้วเราก็มูกันต่อค่ะพุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะนะคะเอาให้สุด <laughs> นะแต่ใครมูไม่เป็นอย่างที่บอกค่ะก็ไม่ต้องฝืนนะจ๊ะเอาแบบง่ายๆสบายๆทุกคนชีวิตเราอย่าให้มันยากเพราะมันเป็นชีวิตเราเนาะไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อเชื่อก็เชื่อถ้าทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำชีวิตเป็นของใครเป็นของเรานะจ๊ะ